ครับนี่เป็นไข่ของทายาทเจ้าแจ็คนะครับ โดนละอองฝนนิดหน่อยนะครับเมื่อวานนะครับ นี่รังแรกครับ อันนี้รังที่สองครับ เราจะให้เขาอยู่เป็นล็อกๆแบบนี้นะครับ นี่ฟักรวมกันนะครับสองแม่นะครับ ลูกของเจ้าแจ็คที่เราผสมไว้นะครับ นี่ เป็น กรงที่ให้เขาไข่นะครับ แล้วก็มีพื้นที่เขาเดินนะครับ นี่ครับ ที่พื้นที่นะครับ กว้างครับ มาข้างหลังครับ ครับ นี่ครับ ตัวเมียทั้งหมด8ตัวนะครับอยู่กับเจ้าแจ็คนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ครอบครัวเจ้าแจ็คนะครับค่อยๆปล่อยก็ผสมไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเมียทั้งหมด8ตัวครับ เป็นครอบครัวใหญ่เลยครับ เจ้าแจ็คอายุ6 ปีนะครับตอนนี้ ที่ฟักไข่อยู่นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกนะครับพื้นที่ที่เขาเดิน นะครับ ข้างนอกก็เป็นกรง ขนาด4 คูณ 4 เมตรนะครับ มีคอนนอนนะครับตรงนี้ นะครับเป็นคอกผสมครับ ของเจ้าแจ็คนะครับ นี่เป็น ที่ไข่นะครับ ที่ตัวเมียเข้าไปไข่ จะมีตะกร้าให้เขาเรียบร้อยนะครับ มีน้ำมีอาหารให้เขานะ ครับนี่จากชุดผสมของ ฟาร์มมังกรแก้วของเรานะครับแอดสุราษฎร์ธานีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการ ขยายพันธุ์นะครับไก่แจ้ สายนับดอกนะครับ เป็นไก่แจ้สายพันธุ์ไทยนะครับ